สวัสดีค่ะร้านเจ้โหดค่ะ วันนี้ก็มาติดตั้งซับเมิร์ฟนะคะ ที่ไร่ตัวเอง ต่อไปนี้นะคะ ประกาศว่าจะรับติดตั้ง ในเขตอำเภอเมืองและตะเข็บชายแดน ชนแดนไปได้หล่มสักไปได้ แล้วก็ ใกล้เคียง โทรมาสอบถามได้ บึงสัมพันธ์หนองไผ่ ท่าด้วงไม่ไปค่ะ ไกลเกิน ไปไหมท่าด้วง
Run.
ถ้าคุยกันได้ ถ้าจะไปจะให้ไปก็คุยกันได้นะคะ ท่าดงท่าด้วงก็ได้ เขตหนองไผ่นาเฉลียง อำเภอเมืองหล่มสักได้ เขาค้อประจำ ได้ ทีมงานเรามีครบแล้วคนที่พร้อมที่จะติดตั้งตอนนี้มีประมาณ 3-4 คนนะคะ ก็มาประกาศใหม่ว่าจะรับติดตั้ง โซลาร์เซลล์ซับเมิร์ฟ เป็นปั๊มน้ำทั้ง AC DC ได้หมด และสดชื่นทุกคนจะได้ มีน้ำใช้นะคะ หรือติดตั้งไปแล้วน้ำไม่ออกบอกเจ๊โหดได้ค่ะ เสื้อลายงูเหลือมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาติดตั้งที่ไร่ตัวเองนะคะ ซับเมิร์ฟของทาโยเป็นระบบอหย่างวะ ระบบ AC ไม่ใช่ระบบ DC 2 แผงนะคะ ตอนนี้ หย่อนซับเมิร์ฟไปกี่เมตรนะ
60
หย่อนลงไป60บ่อบาดาล100 เมตรนะคะหย่อนลงไป60 เมตร ท่อ PVC 1 นิ้ว มีกล่อง มีตู้ control ครบชุดค่ะตะกี้ลองละ2แผงแล้วน้ำ ครึ่งชั่วโมงไม่ขาดสายนะคะ จะต่อเข้าระบบเข้าบ้านค่ะ บ้านน้อยในไร่นะคะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามร้านเจ๊โหดได้ค่ะ หรือถ้าลูกค้าอยู่ต่าง จังหวัดอยู่ไกลนะคะ ต้องการที่จะให้เราประกอบตู้ส่งทางออนไลน์ก็ได้ คือเราจะตู้ให้ครบเบ็ดเสร็จอย่างนี้ แล้วก็ลูกค้าก็ไปติดตั้งเองนะคะ อันนี้คือบ่อ บาดาลเรา แล้วนู่นก็หนุ่มๆเขากำลังติดแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ติดตั้งเหมือนเดิมค่ะ เรียนแจ้ง พอดีลูกน้องเจ๊ก็ไอชาติจะกลับมาแล้ว มันหนีตามผู้หญิงไปแล้วก็ตอนนี้จะกลับมาแล้วนะคะ หนีตามผู้หญิงไปตอนนี้อกหักก็จะกลับมาแล้ว เดี๋ยววันจันทร์เจอเขาอีกทีหนึ่งสนใจติดต่อร้านเจ๊โหดได้ค่ะ ติดตั้งซับเมิร์ฟก็ไม่นานถ้าบ่อลึก30ไม่เกิน50ไม่เกิน100 เมตรเนี่ยอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงเสร็จใช่ไหม ไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงไม่เหมือนพวกรถเกี่ยวนะคะไปเกี่ยว6 ไร่3 วัน เจ้าของนาที่หล่มสัก เคยบอกว่า เจ๊ ปันไดสิแล้วเนี่ย ไอ้ นาค่อย6 ทงนึง6 ไร่นึงเกี่ยวอยู่3 มื้อก็บ่แล้ว ไก่เบิดเล้าเข้าค่อยเบิดกระสอบแล้ว <laughs> ลูกค้าที่ลมสักเคยบ่นอย่างนี้นะคะทำรถเกี่ยว รถเสียนี่ติดลมจริงๆลมสักติดลมจริงๆนะคะ ขายรถเกี่ยวทิ้งแล้วตอนนี้ติดซับเมิร์ฟค่ะไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงเสร็จ1ชุด สนใจติดต่อได้ ยังไงก็ฝากด้วยเสื้อลายงูเหลือมค่ะออกงานทุกงาน ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตรหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตรติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ ตัวซับเมิร์ฟ ส่งน้ำ ท่อทางน้ำออก 1.2 นิ้วนะคะ แล้วก็เราลดเป็นท่อ PVC 1 นิ้ว บ่อนี้ค่อนข้างน้ำน้อยนะคะ
ก็เต็มท่ออยู่
เต็มท่อไหม
เต็มท่อ มาเรื่อยๆ
ถ้าจะต่อขึ้นบ้านเข้าบ้านก็แนะนำให้ลดเป็น6 หุนหรือ4 หุนอีกรอบนะคะเราก็วางแผนว่าจะ ลดเป็น4 หุน อยู่ที่น้ำลูกค้าด้วยนะคะ บ่อมีน้ำหรือไม่ใช่จะด่าแต่คนติดตั้งซับเมิร์ฟนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทดสอบอีกทีนึงน้ำมันจะมาไหมเพราะว่าเป็นบ่อ บาดาลเพิ่งเจาะใหม่นะคะ จะส่งจาก บ่อ เดินท่อ ลดเป็น6 หุน ไปที่บ้านน้อยในไร่นะคะ ระยะ100 เมตรได้
บ่อไม่เคย
บ่อสูบครั้งแรกนะคะก่อนหน้านี้ก็เทสทดสอบไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็น้ำออกเป็นสายก็ประมาณนี้แหละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ